สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ เจอกันกับครูหนิงอีกแล้วนะคะ อ้าวสัปดาห์นี้เราจะอยู่ในหน่วยของเรื่องของฤดูกาลต่างๆนะคะ เด็กๆ ซึ่ง หลังจากที่เมื่อวานนี้นะคะ เราเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฤดูฝนใช่ไหมคะเด็กๆอ่ามีวิธีการปฏิบัติตัววิธีการดูแลรักษาสุขภาพในหน้าฝนไปแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆอย่าลืมทำตามที่ ครูหนิงบอกนะคะเด็กๆ และก็ในวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้นะคะ เกี่ยวกับเรื่องของอีกหนึ่งฤดูกาลนะคะ ซึ่งฤดูกาลของเราวันนี้เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องของฤดู หนาวนั่นเองนะคะ ฤดูหนาวภาษาอังกฤษเรียกว่า winter season นะคะเด็กๆ ฤดูหนาวภาษาอังกฤษเรียกว่า winter season นะคะ ซึ่งฤดูหนาวก็จะเป็นช่วงที่อุณหภูมิของโลกนะคะ สภาพอากาศ อุณหภูมิลดลงต่ำทำให้เกิดสภาพอากาศที่หนาวเย็นนะคะเด็กๆ ซึ่งในฤดูหนาวจะมีปรากฏการณ์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายเลย อ่า เด็กๆรู้จักไหมคะ ปรากฏการณ์น้ำค้างแข็งนะคะ เหมยขาบใช่ไหมคะ ที่ มันจะเกิดขึ้นตามยอดดอยที่มีอุณหภูมิต่ำมากๆเลยนะคะ มันถึงจะเกิดเป็นอ่าน้ำค้างแข็งได้นะคะเด็กๆ ทีนี้ครูหนิงมีนะคะ อ่ามีวิธีการดูแลสุขภาพของเราเมื่อหน้าหนาวมาเยือนนะคะ เมื่อมีหน้าหนาวมาเยือนก็จะทำให้อุณหภูมิลดต่ำลงแล้วก็ มีลมพัดแรงใช่ไหมคะ วิธีการดูแล ร่างกายของเราก็คือรับประทานอาหารที่มีประโยชน์ให้ครบห้าหมู่นะคะ หลีกเลี่ยงการอยู่ใกล้ชิดกับผู้ป่วยที่เป็นไข้หวัดนะคะ และไม่ควรใช้สิ่งของร่วมกัน เพราะว่านะคะในช่วงที่อุณหภูมิลดต่ำลงนะคะ มันจะทำให้อากาศแห้งและทำให้เชื้อโรคแพร่กระจายได้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะฉะนั้นเด็กๆต้องหลีกเลี่ยงไม่ต้องเข้าไปใกล้ชิดกับคนที่มีอาการที่เป็นหวัดนั่นเองนะคะเด็กๆ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งในการป้องกันตัวเองก็คือล้างมือบ่อยๆนะคะ เพื่อป้องกันเชื้อโรคเข้าสู่ร่างกายของเรานั่นเองนะคะ และ ไม่ควรอาบน้ำที่มีอุณหภูมิเย็นเกินไป เพราะว่าจะทำให้ร่างกายของเราปรับตัวไม่ทัน ควรอาบน้ำที่มีอุณหภูมิที่พอดีนะคะ หรืออาบน้ำอุ่นแล้วก็ไม่ร้อนจนเกินไปนะคะ แล้วก็ไม่ควรอาบน้ำนานนะคะเด็กๆ แล้วก็ทีนี้ ขั้นตอนสุดท้ายก็คือการทาโลชั่นเพื่อบำรุงผิวของเราไม่ให้ผิวของเราแห้งแตกนะคะเด็กๆ อันนี้ก็คือวิธีการดูแลรักษาสุขภาพของเราในฤดูหนาวนั่นเอง ทีนี้นะคะ ครูหนิงมีหกโรคที่มาพร้อมกันกับหน้าหนาวนะคะ มาดูว่ามีโรคอะไรบ้าง อันแรกก็คือโรคหัดเยอรมันนะคะเด็กๆ มีไข้นะคะ อาการก็คือมีไข้ มีผื่นแดงขึ้นตามผิวหนังนะคะ อันที่สองก็คือโรคไข้หวัดและโรคไข้หวัดใหญ่นั่นเองนะคะ อันที่สามโรคหัดนะคะ โรคที่สี่ก็คือโรคปอดบวม โรคที่ห้าโรคอิสุอิสุกอิสัยนะคะ แล้วก็โรคที่หกก็คือโรคอุจจาระร่วงนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือหกโรคที่มาพร้อมกับหน้าหนาว แต่เด็กๆไม่ต้องตกใจนะคะ ถ้าเด็กๆปฏิบัติตามที่ครูหนิงบอกไปเมื่อกี้ก็คือวิธีการดูแลรักษาสุขภาพของตัวเองเมื่อกี้ รับรองว่าหกโรคร้ายที่ครูหนิงบอกเมื่อกี้ ไม่สามารถทำอะไรเด็กๆได้แน่นอนนะคะเด็กๆอ่าอันนี้ก็คือ ฤดูหนาวนั่นเองนะคะ วิธีการปฏิบัติตัวแล้วก็ โรคที่มากับหน้าหนาวนะคะ ทีนี้ เราจะมาสรุปกันว่าฤดูกาลต่างๆของที่เกิดในประเทศไทยมีฤดูอะไรบ้างนะคะอ่าฤดูต่างๆในประเทศไทยจะแบ่งเป็นสามฤดูได้แก่ ฤดูร้อน ฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวใช่ไหมคะเด็กๆทีนี้ทีนี้ครูหนิงมี อ่า มี วิดีโอมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ อยากรู้ไหมมันคืออะไรนะคะ อ่า เรามารู้จักการเกิดฤดูกาลและการแต่งกาย เอ๊ะทำไมมันถึงเกิดหน้าร้อนหน้าฝนหน้าหนาวได้ มันเป็นเพราะอะไรนะคะเด็กๆมาดูกัน พร้อมหรือยัง
ฤดูกาลในประเทศไทย ฤดูกาลเกิดจากโลกหมุนรอบดวงอาทิตย์ในช่วงเวลาที่ต่างกัน ซึ่งฤดูกาลในประเทศไทยมีสามฤดูกาล คือ ฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว ฤดูร้อนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ถึงกลางเดือนพฤษภาคม ฤดูฝนจะอยู่ในช่วงกลางเดือนพฤษภาคม ถึงกลางเดือนตุลาคม ฤดูหนาวจะอยู่ในช่วงกลางเดือนตุลาคม ถึงกลางเดือนกุมภาพันธ์ ดังนั้นน้องๆควรปรับตัวให้เข้ากับฤดูกาลต่างๆ อย่างเหมาะสม
อ่าอันนี้ก็คือการเกิดฤดูกาลใช่ไหมคะเด็กๆ ทีนี้เรามารู้จักการแต่งกายในฤดูกาลต่างๆนะคะว่าเราจะต้องแต่งกายแบบไหนนะคะ ถึงจะเหมาะสมกับ อ่าฤดูกาลนะคะ อันแรกก็คือช่วงเวลาของฤดูร้อนนะคะ การแต่งกายก็ควรเป็นแบบไหนลูก การแต่งกายก็คือ ควรเลือกสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าบางๆนะคะ สวมใส่สบายเพื่อให้ระบายความร้อนได้ดี อย่างเช่นเสื้อกล้ามกางเกงขาสั้นใช่ไหมคะ และก็อุปกรณ์ในการป้องกันแดดก็คือ ร่มหรือว่าหมวกแก๊ปนั่นเองนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดู การแต่งกายในช่วงของ ฤดู ฝนกันบ้างนะคะว่าฤดูฝนเราควรแต่งกายแบบไหนนะคะ การแต่งกายในช่วงฤดูฝนก็คือควรเลือกสวมเสื้อผ้าที่ค่อนข้างหนานะคะ ถ้าออกนอกบ้านขณะที่ฝนตกเด็กๆควรใส่เสื้อกันฝน หรือกางร่มเพื่อป้องกันไม่ให้เป็นหวัดนะคะเด็กๆ ทีนี้เรามาดูวิธีการแต่งกายในช่วงของ ฤดูหนาวนะคะเด็กๆ ซึ่งก็ตรงกับช่วงเวลานี้พอดีเลยใช่ไหมคะ ซึ่งอากาศหนาวเย็นมากเลย การแต่งกายก็คือ ควรเลือกสวมเสื้อผ้าที่มีเนื้อผ้าแบบที่ปกปิดร่างกายได้มิดชิดนะคะ เสื้อผ้าหนาๆนะคะ เพื่อจะทำให้ร่างกายของเราอบอุ่นและไม่ให้เป็นหวัดนั่นเองนะคะ อันนี้ก็คือฤดูกาลในประเทศไทย แล้วก็การแต่งกายให้เหมาะสมกับฤดูกาลนะคะเด็กๆ ทีนี้มาดู นะคะ มาดูใบงานของเราว่าวันนี้ครูหนิงจะให้เด็กๆทำงานอะไรบ้างนะคะ อ่า อันแรกก็คืออันนี้นะคะครูหนิงมีพยัญชนะมาฝาก พยัญชนะตัวแบบนี้เขาเรียกว่าพยัญชนะตัวลอจุฬานะคะ รอจุฬาหัวกลมๆขีดลง สไลเดอร์ขึ้นสไลเดอร์ลงแล้วก็ทำเสาขึ้นยาวๆ แล้วก็ม้วนหางเก็บนะคะเด็กๆ อันนี้เขาเรียกว่าลอจุฬาให้เด็กๆใช้ดินสอเขียนตามรอยปะให้เรียบร้อย แล้วก็นะคะ ข้างบนอันนี้เป็นฤดูหนาวใช่ไหมลูก ฤดูหนาวจะทำให้ ใบไม้ของเราที่อยู่บนต้นไม้แห้งนะคะ แล้วก็หล่นลงมาบนพื้น อ่าครูหนิงอยากให้เด็กๆช่วยครูหนิงเก็บใบไม้ลงในถังขยะให้หน่อยโดยนะคะ ใช้ดินสอโยงเส้นลากลงไปนะคะ ใส่ลงในถังขยะที่มีสีเดียวกันกับใบไม้นะคะ สีเหลืองโยงไปหาสีเหลือง สีแดงโยงไปหาสีแดงนะคะ ทีนี้มาดูใบงานของเราอันต่อมานะคะ ให้เด็กๆนะคะ ระบายสีที่เขากำหนดให้ลงไปในช่องสี่เหลี่ยมแบบนี้ ให้ตรงกับกิจกรรมที่เราทำโดยแบ่งเป็นฤดูร้อนฤดูฝนแล้วก็ฤดูหนาวนะคะเด็กๆให้นักเรียนสังเกตดูนะคะทีนี้อันสุดท้ายนะคะให้เด็กๆระบายสีเครื่องแต่งกายที่ควรสวมใส่ในฤดูหนาวนะคะให้เด็กๆระบายสีเครื่องแต่งกายที่เราควรสวมใส่ในฤดูหนาวนะคะแล้วก็ให้เด็กๆดูข้างล่างนะคะแล้วก็ให้ขีดเครื่องหมายถูกลงไป ในข้างล่างว่า กิจกรรมไหนที่เราควรปฏิบัติในช่วงของฤดูหนาวนะคะเด็กๆอ่าโอเค วันนี้เรา มีใบงานอยู่ที่สาม อันนะคะอย่าลืมทำให้เสร็จแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ครูหนิงนะคะวันนี้เราเจอกันแค่นี้ค่ะเด็กๆบ๊ายบาย